G-View Advice ASRock King ที Network Magnus
สวัสดีครับพบกับตั้มที่ OverclockZoneTV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับแบรนด์ใหม่อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ก็คือแบรนด์ Kasda ตัวนี้ก็จะเป็น Access Point นะครับ ที่เป็น เอ ซี เจ็ดห้าศูนย์ หมายชื่อรุ่นว่า เค พี สามสองสอง นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเสาอากาศอย่างที่เห็นหน้ากล่องเลยนะครับ จะมี สาม เสานี่นะครับ ประสิทธิภาพและการใช้งานจะเป็นยังไงนั้นไปทดสอบกันเลยดีกว่าครับ แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับ อันแรกก็จะเป็นเสาอากาศนะครับ ห้า ดี บี ไอ สาม เสาด้วยกัน ตามด้วยสายแลนหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ พี โอ อี Injector ดี ซี Adapter นะครับ ตัวนี้จะ output ออกมาเป็น สิบสอง โวลต์ ห้าร้อย มิลลิแอมป์ แล้วก็จะเป็น Quick Setup Guide นะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุจะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ สีขาว ตามด้วยโลโก้ Kasda สีส้มนะครับ ไฟแดงสถานะตรงนี้ก็จะเป็นบอกไว้เลยนะครับ ว่าแต่ละช่องเนี่ยเป็นอะไรบ้าง ด้านข้างตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยก็จะเป็นสายแลนนะครับ ตัวนี้จะเป็น Fast Ethernet นะครับ คือ สิบทับร้อย แล้วก็ปุ่ม Reset Switch ดับเบิลยู พี เอส แล้วก็ On Off แล้วก็ ดี ซี Source ขาเข้าครับ ด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ย มันก็จะมียางรองกันลื่นอยู่นะครับ สี่ จุดอย่างที่เห็น แล้วก็สามารถห้อยกำแพงได้นะครับ จะมีจุดยึดมาให้ทั้งหมด สาม จุด ด้านบนนะครับ ก็จะมีช่องเสียบเสาอากาศ สาม เสานะครับ แล้วก็เสียบได้เลย มาลองเล่นกันนะครับสำหรับตัว เค พี สามสองสอง จากทาง Kasda นะครับเข้ามาในหน้าแรกตัวนี้เนี่ยเขาก็จะไม่ให้เลือกโหมดเลยนะครับ ก็จะมี สอง โหมดด้วยกันคือ เอ พี Mode กับ Multi เอส เอส ไอ ดี นะครับ ตรงนี้ผมใช้เป็น เอ พี Mode กด Next ไปเลย ตรงนี้นะครับเขาก็จะให้ตั้ง ตรงนี้นะครับเขาจะให้ตั้งรหัสนะครับของ Wi-Fi เราก็ตั้งตามที่เราต้องการ จากนั้นก็กด Next ต่อไปครับ Static ไอ พี นะครับ ตรงนี้ผมขอเปลี่ยน ไอ พี นิดหนึ่งโอเคจากนั้นเรากด next แล้วก็ save and apply ได้เลย มาเล่นกันต่อนะครับสำหรับหน้า user interface เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นหน้า basic นะครับ ในหัวข้อของ status เขาก็จะบอก ไอ พี address นะฮะ แล้วก็ เอส ไอ ดี ของ สองจุดสี่ แล้วก็ ห้าจี Wi-Fi นะครับ ตรงนี้ก็แก้ไขได้ Port LAN มาดูในหน้าของ Advanced กันบ้างครับ ในหน้าของ Advanced อันแรกก็จะเป็น Overview ตามนี้นะครับ แรมตัวนี้นะครับก็มีขนาด หกสิบสี่ เมก System Log ตามนี้เลย Kernel Log นะครับ Real Time Graph กราฟก็จะแบ่งนะครับเป็น Load แล้วก็ Wireless แล้วก็ Connection หน้าถัดไป System อันแรกนะครับ หน้าของ System Admin ตัวนี้ก็จะมีให้แก้ไข Password แล้วก็ Secure Shell Backup and Flash Firmware นะครับ Configuration แล้วก็ Reboot ต่อที่ Network ตัวนี้นะครับสำหรับ Network ก็ตั้งได้ตรงนี้เลย ขาแลนนะครับ เข้าไป Edit Setting อะไรก็กด Edit เข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้ Interface นะครับ ตรงนี้ก็ต่อไปที่ Wi-Fi แล้วก็ ดับเบิลยู พี เอส ก็จะมีเท่านี้นะครับสำหรับตัวนี้อันหนึ่งก็จะเป็น Log Out แล้ว มาทดสอบกันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Kasda เค พี สามสองสอง ตัวนี้ speed ตอนนี้นะครับที่ Connect ได้จะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสาม Megabit per sec นะครับ โดยใช้ ยู เอส บี Wi-Fi จากทาง ASUS เอ ซี ห้าสิบหก ในการเชื่อมต่อ ไฟล์ใช้ในการทดสอบนะครับ ใช้ไฟล์ขนาด ห้าร้อย เมกละกันสำหรับขาดาวน์โหลดเริ่มกันเลยครับ speed นะครับอย่างที่เห็นก็จะสุดอยู่ที่ เก้าสิบแปด Megabit per sec นะครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่าพอร์ตแลนตัวนี้นะครับจะเป็น สิบทับร้อย ก็วิ่งเต็ม speed ของพอร์ตเลยกราฟทำได้นิ่งดีมากนะครับ ต่อกันที่อัปโหลดนะครับ ไฟล์ขนาด ห้าร้อย เมกเช่นเดิม ขาอัปโหลดนะครับ speed อย่างที่เห็นนะครับ ก็สุดที่ เก้าสิบเก้า Megabit per sec นะครับ เต็มคอขวดของสายแลน ผลทดสอบออกมาดีนะครับ เพราะว่ากราฟทำได้นิ่งดีมาก ไปลองที่ระยะ สี่สิบ เมตรกันต่อเลยครับ ที่ระยะ สี่สิบ เมตรนะครับ มาดูกันว่า Kasda Access Point ตัวนี้จะทำ speed ออกมาได้ที่เท่าไหร่ครับ มาทดสอบ speed กันเลยนะครับ ที่ระยะ สี่สิบ เมตรตรงนี้ทำ speed ออกมาได้นะครับ ที่ Connect ได้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ Megabit per sec แล้วก็แกว่งมา เก้าสิบเจ็ด บ้างนะครับ แกว่งไปแกว่งมาตามที่เห็นตรงนี้เลย speed ที่ใช้ในการทดสอบนะครับ ก็ใช้เป็นขนาด หนึ่งร้อย เมกแล้วกันที่ตรงนี้ ขาดาวน์โหลดเริ่มเลยครับอย่างที่เห็นนะครับ ขาดาวน์โหลดสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสอง Megabit per sec นะครับ ก็แกว่งบ้างนะฮะ ต่อกันที่ขาอัปโหลดนะครับ ไฟล์ขนาด หนึ่งร้อย เมกเช่นเดิม มาดูเลยครับ อัปโหลดนะครับ speed สูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบห้า เมกะบิต per sec นะครับ โดยรวมแล้วก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้า เมกะบิต per sec ประมาณนี้นะครับ Kasda เค พี สามสองสอง ตัวนี้นะครับ ผลทดสอบก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ที่ระยะใกล้ตัวนี้ก็ทำ speed ออกมาได้เต็มของ speed ของสายแลนเลยนะครับ เพราะว่าพอร์ตแลนอย่างที่บอกไปตัวนี้ก็จะเป็น สิบทับร้อยนะครับ ไม่ใช่เป็นพอร์ตกิกแต่อย่างใด ที่ระยะไกลนะครับ ก็ผลทดสอบก็อย่างที่เห็นเหมือนกันว่าอาจจะมีแกว่งบ้างนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยคือตัวนี้สรุปได้เลยว่าที่ระยะไกลเนี่ยเขาทำออกมาได้อาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ แต่ว่าที่ระยะใกล้เนี่ยใช้ได้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ โอเค คนที่ซื้อไปนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ ว่าถ้าบ้านเรามีจุดอับสัญญาณตรงไหนนะครับ ก็ซื้อตัวนี้ไป เพราะว่าตัวนี้เนี่ยราคามันไม่แพงด้วยนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณทางบริษัท King ไอ ที Network มากๆนะครับ ที่ส่ง product ดีๆแบบนี้มาให้ผมได้รีวิวกัน วันนี้ผมและทีมงาน OverclockZone ที วี ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ